สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ สำหรับฮานอยปกติเมื่อวาน แปดหกเจ็ดสามแปด เมื่อวานเจาะ สามแปด นะครับ เมื่อวานเจาะ สามแปด นะครับ ก็รุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ ท่านใดชอบเลขที่ผมวางนะครับ ตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับและถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เมื่อวานปิดเรียง วันนี้เด่นสุดอะไร สามแปดแปดสาม มาระวัง หนึ่งหก กับ ศูนย์ห้า ให้ดีครับ วันนี้เด่นสุด หนึ่ง ครับ วิ่งบนรูดร่างหนึ่งนะครับ วิ่งบนรูดร่างหนึ่งนะครับ จะรอหันนี่ไม่ค่อยหันและลิ้นแข็งนะ <laughs> วิ่งบนรูดร่างหนึ่งครับ ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่ง ครับผม ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์แปด แปดห้า ครับ วัดห้าเข้าไปครับผม ถ้าเราเล่นสามตัวนะครับ เอาห้าไปมัดนะครับ แล้วเล่นสามกลับหกกลับนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ